เอาละคุณเข้ามาดูวิดีโอนี้คุณอาจจะสังเกตเห็นได้ว่าช่องผมมียอด dislike เทียบเท่ากับยอดไลค์เลยพอๆกัน อ่าอาจจะสูสีกันนิดหน่อยหากใครสงสัยว่าทำไมถึงมีคนมากดถล่ม dislike ใส่ผม ผมจะสรุปให้สั้นๆว่าตอนนี้ผมกำลังมีดราม่าอยู่ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเผชิญปัญหาอย่างหนัก และตอนนี้ผมกำลังโดนแฟนคลับของช่องอื่นถล่มด้วยการกด dislike ใส่ถ้าถามว่าส่งผลอะไรไหม ก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้น แต่แค่มาทำให้ช่องของผมนั้นดูแย่ Well ผมจะแก้ปัญหานี้ยังไงน่ะเหรอ หากคุณดูวิดีโอนี้อยู่ subscribe ผม สนับสนุนผม มาร่วมกับผม เพื่อเป็นการตอบโต้ให้กับไอเด็กกระโปรงพวกนั้น และแน่นอนดราม่าครั้งนี้จะเละกว่าครั้งไหนๆที่ผ่านมา และหากคุณช่วยผม ผมอยากจะขอบคุณพวกคุณมาก เพียงแค่กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เอาละไปชมวิดีโอกันเลย โอ้ มี cutscene ด้วยแหละ
No, use the bathroom, and no, we don't have Wi-Fi.
ใช่ใช่
โอ้ ดูนั่นสิ
ว่าแล้วมึงต้องพูดถึงตัวนี้
ผมสั้นได้ใจเลยแหละกูชอบชอบ
Collection of top-tiered munitions.
Holy moly.
เกมผู้หญิงสวยแบบนี้จะไปเล่นได้ไงวะเนี่ย <laughs>
อู้ที่ด่านอิตาลี
อิตาลีบ้านเราเป็นอย่างนี้เหรออะไรเนี่ย
เลยอะไรแก
ขอเป็นคาวาอิ girl ไม่ได้เหรอ
อีกคนไม่ยอมเลือกตัวโอ้ย
เขาจะแบบว่าไออีดอกนี่แม่งเลือกผู้หญิง ไม่เล่นแล้ว
กด แซด เป็นอีโมได้
โอเค <laughs> ก็ไม่แย่นะท่าเต้น ถึงมันจะดูเป็นเพี้ยนไปไหนกันเลย <laughs> อันนี้คืออะไรเรายึดพื้นที่อย่างเงี้ยเหรอ
กลางบาเรียครับผม
ว้าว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 ดูหลังด้วย
เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ถือโล่ของจริงไอ้สัตว์ไลฮาร์ดไอ้เหี้ย
ว้าว เดี๋ยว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  map ตกได้ด้วยเหรอ map ตกได้ด้วยเหรอ <laughs> กูโดดลงไปไอ้เหี้ยไอ้เราก็แบบอุตส่าห์โดดหลบไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้าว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 
กูดาว กูดาวเออดาว
โอ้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 กูก็ดาวแล้ว ไอ้เหี้ยตายหรือตัวเด้ง
ไม่เข้า เออตัวเด้งเหี้ยมาก
โอ้โห
ตัวเด้งเลย
<laughs> เดี๋ยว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  โอ้โหวิ่งมาอย่างนี้เหรอวะ
โดนแม่งไล่เหี้ย
ไอเราก็อุตส่าห์ปา skill ไปเออโถ่เอ้ย ว่าจะรอให้มันระเบิดซะหน่อย
ยิวใคร โอ้มันมาตอนนี้โดนระเบิดใครก็ไม่รู้ว่าดาวเต็มเลย
อ๋อระเบิดกูกูปาทิ้งไว้ โว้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  นี่เราเล่นกับบอทอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เออ
ช่วยด้วยโอ้ดูก้นนั่นสิดูก้นนั่นสิ ไม่เลือดตกในตาย
ได้นะโอ้ยฟังฟังซ้าย
ฝั่งซ้ายอ่ะ โอ้ย ตูม <laughs> อ๋อกระสุนหมดอ่ะลืมไปมีปืนนี่ว่ะ เข้าเมียเข้าเมียปุ๊สปุ๊สปุ๊ส
งาม
โอเค ระเบิดได้อยู่ตลอดเลยไหมเนี่ย
ของเราซื้อป่ะ
มึงซื้อดาบมาปะ อ๋อซื้อมาเหมือนกันเหรอทำไมเป็นไม้เบสบอลนะ
มันแล้วแต่ตัว
อ๋อ
แต่มือดาว มาดิสัตว์อืม
อืม
อืม
ฟันฟันฟัน <laughs> เป็นอะไรที่ชิลมาก
บอทบอทปะเราเพิ่งเล่น
เออ บอทแง่ๆเลย
ก็เลย
โอ้โห มึงเก็บหมดเลยเหรอ มันเยอะหยันไปไหนเลย
ดูท่าเต้นไหนเยอะก็ดีอะ
เออ โอ้ตัวนี้เซ็กซี่นะเนี่ย โอ้ประจำตัวคือเป็นเอ่อไรเฟิลอะอือหือ
คืออะไร
ทิกตกลงกูมาเล่นเกมหรือมาดูวะเนี่ย
ได้ได้ได้ อุ้ย เอ้ยกูโดนไฟกูโดนไฟไฟใครวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาอย่างนี้เหรอวะอืออืออือต่อยเลย เดี๋ยวนะไม่มีใครชุบเพื่อนเลยเหรอ
ตายแต่ตาดิ
I got you homie I got you โอ้ยยิงคุ้มกันหน่อยยิงคุ้มกันหน่อย หืมหืมหืม ก้นใหญ่ไม่ได้ทำให้เก่งขึ้นเลยนะ
ไป
อ๋อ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  ข้างหลังมึงอะ เกือบตายแล้วเออ
วะ ไประเบิดคนละคนละที่
<laughs>
โอ้ย
โว้ อ๋อโดนยิงโดนยิงจุกจุก อ๋อโอ้ยก้นก็น่ามองอย่างอื่นก็อยากมอง <laughs> โอ้ยอย่ายิงกู <laughs> ก้นมันทำกูเสียสมาธิไอ้เต้ยกูเลิกมองไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
ใครมันยิงเรา หลังหลัง
โอ้ย ไม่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 โอ้ยก้นสวย สักอย่างด้วยกูเนี่ยไอ้เหี้ย กำลังไปกำลังไปกำลังไปให้กูได้กันแล้ว แย่งกันชุบไปเหี้ยข้างหลังมาข้างหลังมาอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยเต็มเต็มอ่ะ แอะตาย กูชุบมึงแต่มึงไม่ชุบกูมันหมายความว่าไงวะมาร์ค แล้วสรุปรู้วิธีเปลี่ยนตัวนี้ยัง เปลี่ยนยังไงวะไอ้เหี้ยมันกูไม่เข้าใจอ่ะโปรไฟล์ก็ดูแล้วนะมันก็ไม่มีอะไรให้คลิกนะเว้ย
นี่ไง
ฮะเจอแล้วเหรอ
เห็นดาวตรงชื่อไหมดาวตรงข้างบนหัวมันอ่ะ คลิกตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย
โอเคตอนแรกก็นึกว่ามันมีไว้สลับตั้งเป็น favorite อีก
เออตอนแรกที่
เออแบบมาถึงแบบเข้าเกมปุ๊บมันเลือกให้เลยอะไรอย่างเงี้ยกูก็คิดอย่างนั้นนะเว้ย
บอกก็ไม่รู้เลยเนี่ย
เออ
เราจะปาราคาเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวก skin ปืน
โมเดลมันออกแบบดีมากเลยนะคือแบบว่าเท่อะชอบ
ไอ้เหี้ยมึงดู Battle Pass หน้าสุดท้ายอะไม่มีท่าเต้นกับสายฝน
หน้าสุดท้ายเหรอ
เออ เออท่าที่เก้า
ว้าว ว้าว
ท่าเต้น
ว้าว
ช่วยโชว์สติ
เฮ้ยมีมีคนเลือกโรนินงั้นกูเลือกตัวนี้ก็ได้วะ เราไปเลือกตัวอื่นมาก็ได้ ทำไมตัวนี้มันมันแบบว่าทำทรงผมแบบโทนิจาวะ เห็นแล้วนึกถึง Monster Hunter
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอ โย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 โรนินมี skin เหรอ
เออมันแจกนะ
เอาเหรอ โอ้มีแท็บไม้ด้วยตัวนี้เจ๋งว่ะ
แล้วโต เออได้ได้
อุ้ยมันรู้มันรู้อุ้ยมันยิงกูไม่
เจอคนจริงไอสัตว์เป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
ตายแล้วตายแล้ว ไว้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  นี่ไงนี่ไงล่ะ ไอ้เหี้ย
อ่า
โอ้ยโอ้ย เอ้า
เว้ยเหี้ยแม่งแรง
สักคิวเถอะ ไปแล้ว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  เอ้ย เอากูออกจากความทรมานนี่ทีมาก ตัวเด้งเลยเหี้ย ไม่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 กูพยายามเป็น gaming แล้วนะเว้ย เหลืออีกสองตามันก็ชนะแล้วนะมาร์คกูรู้แล้วนะเว้ยว่าที่มึงกำลังเงียบอยู่เนี่ยคือมึงแค่อ่อยๆให้พวกมันใช่ไหมอย่าให้มันแบบเหลือแค่ตาเดียวใช่ไหมถ้าพวกมันจะชนะแล้วมึงค่อยแบบงัดไม้เด็ดมา
ไอ้สัตว์ดูคะแนนกูนี่เฮียคิวอยู่สี่คนอ่ะเว้ย
ไม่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 กูรู้มึงมึงกักมึงกักมึงกัก <laughs> ไม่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 กลับบ้านแล้วกูกลับบ้านแล้ว เฮ้ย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 ไม่ไม่ไม่ ไม่ อืม
ครับ
หมัดหมัดไหมล่ะหมัดไหมล่ะ อ้อยอ้อยอ้อย อ้อย อ๋อ เอาอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอ
อย่ายอมแพ้โอ๊ยโอ้ยเหี้ย
กูเห็นความพยายามของมึงนะ เย้ เออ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 
Somehow that doesn't surprise me.
Now, do just as I instructed. Close your eyes and think of something joyful.
<sighs>
อย่ายิงกูนะ ยอมแล้วเอาให้ว่าไงสาวน้อย คิดว่าไงมาร์ค
เล่นหมอเหรอ
มันไม่ต้องทำเสียงกันนะเล่นหมอเอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
เอาไม่ได้แล้ว
เล่นหมอ ทำไมต้องมีหมอ
หมอ เหี้ยไม่ทัน ถ้านี้แบบแม่งระเบิดเข้ามาได้จบ อีที่อ่ะเดินมาเจอปั๊บหมดเลย
อยู่เฉย พ่อมึงเป็นเกจิเหรอ มาแล้วมาโอเค ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดนลวดสามตัว Revenge motherfucker
เฮ้ยสี่แปดสี่เก้าเฮ้ยสี่เก้ากันแล้ววะ อุ้ยเราชนะ
ไม่ไม่ มันเป็นที่กูมันเป็นที่กู นั่นนั่นสุดท้ายมันเป็นของกู <laughs> ว้า
นะ
แอนิเมชันแค่สิบเจ็ดเองเหรอ โอ้ มาร์คเอาอีกแล้วนะมาร์ค เอาอีกแล้วนะมาร์ค
อะไร ไหน
ที่โหลอีกแล้วนะมาร์ค